มีเข้ามาอีกแล้วครับผมโอ้โหหลังจากที่สองคันที่แล้วครับสีดำกับสีแดงเนาะตัวธรรมดามาแล้วก็โหวันสองวันออกเลยครับผมนะออกไปหมดแล้วครับตอนนี้เข้ามาใหม่แล้วนะก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมนะวันนี้จะพามาดูครับผม Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นตัว เอส อี นะครับสวยๆเลยของแต่งโอ้โหเยอะเหมือนกันนะของแต่งนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับผมนะ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นเลยนะครับยางหน้าหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นเลยนะ นะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีกากหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับผมนะ แต่งมาสวยๆเลยครับผมไฟหน้าไฟหน้านี้ติดฟิล์มดำมาด้วยนะครับผมนะชิวแต่งมานะครับชิวแต่งไฟเลี้ยวแต่งอีก มือเบรกมือคลัตช์แต่งมานะครับผมนะนี่ มือคลัตช์เป็นของแมมโบ้นะของปลอมนะน่าเป็นของปลอมนะ เอมีโลโก้ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาปลอกก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับคือจัดทรงมาสวยครับคันนี้นะจัดทรงมาสวยเลยแฮนด์ก็แต่งมา กุญแจสองดอก book service ครบเลยนะครับเอกสารเล่มพร้อมโอนเลยนะสวยๆนะจานเบรกก็คือเหลือเยอะนะครับนะเหลือเยอะเลยนะสวยๆแบบนี้เลยครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับเหมือนเดิมครับนะรับประกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับนะคอท่อใสๆสวยๆเลยนะ นี่ท่อใส่มานะครับผมนะแต่งมาด้วยนะครับผมนะเครื่องสวยๆอาจจะมีรอยลอกนิดๆหน่อยๆเนาะนี่ รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะ Kawasaki Z เก้าร้อย เอส อี ปี สิบแปด นะคันนี้จดไอปี สิบแปด เลยนะสวยๆโครงแดงด้วยนะ สีเทาแดงนะครับแต่งมาสวยนะ ติด สติกเกอร์มาด้วยนะครับนะนี่ของแต่งก็พอมีนะครับผมว่าของเยอะนะของแต่งนะไม่ใช่พอมีเยอะเลยนะแล้วก็ แต่งครอบถังคาร์บอนมาด้วยนะครับผมนะเบาะทำมาใหม่ สวยๆเลยนะเบาะทำมาใหม่แล้วก็มีเกียร์ยงเกียร์ยงให้ด้วยนะนี่สองข้างเลยนะของ อาร์ เอส วี นะครับอ่าลิปซิ่งสวยๆเลยแพงนะครับนะท่อก็ จัดมาสวยๆ เอ อาร์ นะยางหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่ตามที่ผมบอกแล้วครับเปลี่ยนหน้าหลังให้ใหม่จานบูจานเบรกใส นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไทสั้นแต่งมาด้วยไฟเลี้ยวตาแมวแต่งมาอีกนี่ ของ อาร์ เอส วี เหมือนกันนะครับผมนะคู่หนึ่งนี่แพงนะ แพงเหมือนกันนะครับนะเกือบหมื่นอยู่นะผมว่านะถ้าจำไม่ผิดนะเกือบหมื่นอยู่นะสวยๆเลยครับนะโซ่เป็นโซ่เดิมจากโรงงานอยู่นะนี่ ยังไม่ได้แบบ ดึงอะไรเลยนะเหลือนะครับเยอะๆนะถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมครับผมมีตำนงตำหนิตรงไหนผมก็ถ่ายให้ดูหมดนะ บางคนอาจจะไม่ได้มาดูด้วยตัวเองเนาะ นี่เครื่องสวยๆเลยครับ นี่อาจจะมีลอกมีอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่สวยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ เอส อี นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยนะคันนี้นะสวยๆเลย ของแต่งก็ครบนะครับผมนะ เดี๋ยวฟังราคากัน คันนี้ราคานะครับผมราคาเงินสดนะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลดได้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลดได้ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ รายละเอียดเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ กดเข้าไปดูได้ครับผมนะ ใครอยากซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะ สวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยๆเนาะ ประมาณนี้นะ นี่ ประมาณนี้เบาะสวยๆนุ่มๆเลย นี่ คือคันนี้ได้ไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะผมว่านะ คือมันแต่งมาให้ครบแล้วอะรถพร้อมใช้งานเลย ไฟลงไฟเลี้ยวฟิล์มดำ ไฟหน้า กาดหม้อลงกาดหม้อน้ำโอ้โหมันใส่มาหมดแล้วครับนะ ใส่มาหมดแล้วเจ้าของเดิมเขาใส่มาหมดเรียบร้อยแล้วครับผมนะ คันนี้นะ Kawasaki แซด เก้าร้อย ปี สองพันสิบแปด เนาะ คันนี้มีดาวนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามีดาวนะ คันนี้ดาวแค่ เก้าพัน บาทจบเลยนะ ส่วนลูกค้าอยากจะผ่อน สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะ ลูกค้าสามารถผ่อนได้เลือกได้คนเดียวได้เลยนะครับผมนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับนะ มาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยครับ กุญแจสองดอกครบเลยนะ กุญแจสองดอกครบ book service ครบเลย นี่เลขไมล์ สามหมื่นเก้าร้อยกว่าโล สามหมื่นเก้าร้อยกว่าโล สวยๆเลยครับนะ สวยๆแบบนี้เลยครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก่อนส่งทุกคันผมรับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะ ส่งทุกคันผมสวิตช์เครื่องระบบไฟทุกอย่างผมรับประกันอยู่แล้ว ผมเช็คให้หมดทุกอย่าง เช็คบงเช็คแบต น้ำหล่อลง น้ำหล่อเย็นอะไรผมเช็คให้หมดทุกอย่าง ความลงความร้อนปกติทุกอย่างนะครับ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น้ำมันบงน้ำมันเบรกก่อนส่งทุกคันนะครับ ผมเปลี่ยนไส้กรองให้ และน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ เปลี่ยนให้นะ ไม่ต้องกลัว เปลี่ยนให้เช็คเครื่องให้ ไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมรับประกันหลังการขาย สอง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลด้วย ถ้ามีปัญหาคือ service ให้ฟรีทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะ มา เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยครับ ท่อมันอาจจะดังหน่อยนะผมว่านะ สวยเลยครับ สวยเลยนะ เสียงเพราะด้วยครับผมนะ โอเคนะครับ ผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Kawasaki แซด เก้าร้อย เอส อี นะครับผมนะ ปี สิบแปด สวยๆเลย ดาวแค่ เก้าพัน บาทจบเลยนะ กรุงเทพและปริมณฑลผมจัดฟรีส่งฟรีนะ ประมาณนี้ครับผมนะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะ สามารถไปดูคลิปเต็มที่ YouTube ได้เลยนะครับผมนะ ผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะผมลงคลิปใหม่ก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ ตัวนี้เข้ามาเยอะมากนะครับผมนะ เต็มร้านแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายไปนะ ไอ้ข้างหลังก็มีนะที่ยังไม่ได้เอาขึ้นนะ อันที่จองก็จองมาลูกค้าจองไปเยอะเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคครับ ผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ